รอยเท้าปีศาจปริศนาที่ปรากฏอยู่บนพื้นหิมะเหล่านี้ ไม่สามารถหาคำอธิบายได้ เหตุการณ์สุดประหลาดนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 1855 ผู้คนทั่วทั้งภาคใต้ของเมืองเดวอน ประเทศอังกฤษ ต้องประหลาดใจกับรอยเท้าปริศนาที่เป็นรอยเท้าข้างเดียวถูกประทับลึกลงไปในพื้นหิมะ ราวกับว่าถูกกดทับลงไปด้วยเหล็กร้อนๆ หลังจากค่ำคืนที่หิมะตกหนัก รอยเท้าประหลาดที่มีขนาดกว้าง 1.5 ถึง 2.5 นิ้ว และยาวราว 8 นิ้ว ได้ปรากฏผ่านเส้นทางตามชนบทเป็นระยะทางยาวกว่า 100 ไมล์ ที่น่าแปลกคือ รอยเท้านี้ไม่ใช่รอยเท้าของคนที่เดินสองขา แต่เป็นรอยเท้าของคนที่มีขาข้างเดียว และสิ่งที่แปลกกว่านั้นก็คือ รอยเท้าดังกล่าวได้เดินเป็นแนวตรงผ่านสิ่งกีดขวางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแม่น้ำกองฟางและอุปสรรคต่างๆ รวมไปถึงหลังคาและกำแพงสูงที่ปกคลุมด้วยหิมะ ก็ปรากฏรอยเท้าประหลาดนี้อยู่ด้วย ไม่มีใครหาสาเหตุของการเกิดรอยเท้าที่เป็นเส้นทางยาวขนาดนี้ได้ และจะเป็นไปได้อย่างไรที่รอยเท้านี้จะเกิดขึ้นในคืนเดียว ที่มีเส้นทางยาวกว่า 100 ไมล์ และความเป็นไปได้น้อยมากที่มนุษย์จะพยายามทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้ รอยเท้าลึกลับนี้จึงถูกขนานนามว่าเป็น รอยเท้าปีศาจ Devil Footprint ซึ่งมีชาวบ้านหลายคนเชื่อว่ามันเป็นรอยเท้าของปีศาจหรือซาตานที่มาทิ้งร่องรอยให้มนุษย์ได้เห็นถึงการมีอยู่ของพวกเขา ส่วนเหตุการณ์ที่คล้ายกันก็มีเกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน เมื่อวันที่ 12 มีนาคม ปี 2009 เมื่อมีการพบรอยเท้าแปลกๆ ที่สอดคล้องกับรอยเท้าปีศาจปรากฏขึ้นในเมืองเดวอนอีกครั้ง ซึ่งรอยเท้านี้ได้มีเส้นทางยาวผ่านพื้นที่ภูเขาสูงได้อย่างน่าประหลาด เป็นระยะทางยาวกว่า 12 ไมล์ จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครสรุปได้อย่างชัดเจนว่า รอยเท้าปีศาจนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วคุณล่ะ คิดว่ารอยเท้าปีศาจเหล่านี้ มันเกิดจากอะไรได้บ้าง ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา FARM Channel แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ